ปิ๊งปิ๊งชวนเม้า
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 สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ รายการปิ๊งปิ๊งชวนเมาก็มาพบกับปิ๊งปิ๊งรภัทร เอกนิธิเศรษฐ์กันเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็หลายเทปแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่มาคอมเมนต์นะคะ ว่าอยากจะให้เราไปคุยไปเมาส์กับใครบ้าง ส่วนวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่วิทยาลัยพาณิชยการอินทราชัยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นสถานศึกษาของรัฐบาลนะคะ และที่ตรงนี้ก็เป็นที่ของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ด้วยนะคะ ส่วนประวัติของโรงเรียนนี้จะเป็นยังไง แล้วก็เราจะมาสัมภาษณ์ใคร เราจะมาเมาส์กับใครมีสาระอะไรบ้าง คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามชมนะคะ ตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและในตอนนี้นะคะ ในรายการปิ๊งปิ๊งชวนเมาส์ค่ะ หลังจากที่ผ่านวันไหว้ครูไปแล้วนะคะ ครูนี่มาจากคำว่าครุที่แปลว่าหนักนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กับคุณครูหรือว่าอาจารย์นะคะ ที่วิทยาลัยพาณิชยการอินทราชัยนะคะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ ขอเรียกทั้งคุณครูทั้งอาจารย์เลยนะคะค่ะ ก็จะถามประวัตินิดนึงเอาแบบย่อๆแล้วกันนะคะ ว่าวิทยาลัยคือปิ๊งปิ๊งเนี่ยเพิ่งทราบว่าวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยเป็นของรัฐบาล
วิทยาลัยพาณิชยการอินทราชัยเมื่อก่อนอยู่แถวเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์นะครับ
ค่ะ
เป็นของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
ค่ะ
นะช่วงหลังมีการขอใช้พื้นที่ของสำนักงานทรัพย์สินนะฮะ
ค่ะ
ก็เลย มีที่ให้สำรองสำหรับวิทยาลัยนี้ที่จะย้ายมาจากเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์นะครับ
ค่ะ
เราย้ายมาที่นี่นะฮะแล้วก็มาตั้ง มาเปลี่ยนการเรียนการสอนมาเริ่มการเรียนสอนใหม่นะฮะ
ค่ะ
เมื่อก่อนเราเป็นโรงเรียนการช่างนะฮะเป็นโรงเรียนช่างแล้วก็พอมาเป็น
ค่ะ
วิทยาลัยพาณิชยการอินทราชัยเราก็เปิดทางด้านบริหารธุรกิจเป็นหลักแล้วก็จะมีสายอุตสาหกรรมท่องเที่ยวสายโลจิสติกส์แล้วก็สายไอทีเพิ่มเติมขึ้นมานะ
ค่ะ อืมค่ะ อาจารย์คะแล้วได้ข่าวว่าที่นี่มีหลักสูตรภาษาอังกฤษด้วยคือเริ่มมายังไงคะแล้วก็มีสอนอะไรบ้างสำหรับภาษาอังกฤษ
ครับสำหรับหลักสูตรภาษาอังกฤษเนี่ยคือเป็นนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาที่ต้องการให้เด็กอาชีวะเราเองซึ่งมีทักษะอาชีพดีอยู่แล้วแต่ว่าเราขาดทักษะทางด้านภาษาอังกฤษ
ค่ะ คือเตรียมตัวเข้าสู่ AEC เลยว่างั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ครับคือ เติมความเข้มแข็งให้ด้านภาษาเพราะว่าเด็กอาชีวะเราเก่งด้านทักษะแต่ว่าขาดด้านภาษา
ค่ะ อืมค่ะ
เราก็เลยมาเริ่มเรียนภาษาอังกฤษควบคู่ไปด้วยโดยเปิดหลักสูตรมินิ
ค่ะ
EP กับ EP ตั้งแต่ปี 2556 นะครับ
ค่ะ
ของอินทราชัยเปิดมา 2 ปีแล้ว เปิด 2 แผนกวิชาคือการบัญชีกับคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ
ค่ะรู้สึกคุยกับท่านอาจารย์นี้อาจารย์แบบปึกมากเลยนะคะสำหรับใครหลายๆคนนะคะที่อยากจะให้ลูกหลานนะคะเรียนทางด้านอาชีวศึกษาที่มีอาชีพจบไปแล้วมีเลยก็ลองดูนะคะวิทยาลัยพาณิชยการอินทราชัยก็คือที่นี่เนี่ยมี EP ด้วยก็คือ English โปรแกรมนะคะใครสนใจก็ ลองมาดูได้นะคะและในตอนนี้นะคะก็จะถามอีกนิดนึงว่าเด็กที่นี่ดื้อไหมแอบเมานิดนึง
ก็เหมือนเด็กอาชีวะทั่วไปให้มีดื้อนิดหน่อยแต่ว่าไม่ถึงกับมีเรื่องก่อทะเลาะวิวาทกันนะส่วนมากเป็นดื้อตามวัยรุ่นตามวัยของเขาเองก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัยกำลังเริ่มวัยรุ่นเติบโตกันมาแล้วก็เริ่มคบเพื่อนต่างเพศบ้างนะฮะเริ่มเอาชีวิตไปอยู่กับเพื่อนบ้างมากกว่าครอบครัวแต่ว่าถือว่าในภาพรวมที่นี่เด็กค่อนข้างดี
อ๋อค่ะ ภาพรวม
นะฮะอยู่ในอาวาสบ้างแต่ว่าก็อาจจะออกนอกลู่นอยนิดหน่อยเรื่องการแต่งกายนะครับแต่ภาพรวมดีเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
บุคลิกภาพดีนะครับ
ค่ะขอเมานิดนึงเมื่อกี้เห็นเด็กๆเดินผ่านไปเด็กๆทุกคนแบบดูเรียบร้อยมาก
ครับผม
คือจะบอกว่าปิ๊งปิ๊งเนี่ยเคยไปเป็นอาจารย์พิเศษของสวนสุนันทาคือสวนสุนันทาเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นเด็กในวังเขาจะเรียบร้อยนี่ก็คล้ายๆกันนะคะแทบจะไม่เชื่อเลยว่าที่นี่คืออาชีวะนะคะจริงๆอันนี้จริงๆขอชมค่ะแล้วก็ จะถามอาจารย์อีกว่าคนที่จบจากที่นี่ไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะได้งานเลยไหมคะอย่างเด็กที่เก่งๆเลยเนี่ยจะมีคนมาจองตัวส่วนใหญ่เด็กที่เนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ที่จบไปแล้วได้งานเลยหรือมีคนมาจองตัวเลยอะไรยังไงคะอาจารย์
เด็กของเราเองทั้งปวชและปวสนะครับส่วนมากคือเป็นกำลังหลักของประเทศอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็คือส่วนมากบริษัทต้องการปวชกับปวส
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเด็กเราเองเนี่ยถ้าจบปวชเนี่ยส่วนมากไปเรียนต่อคือเลือกเรียนต่อก็มีเพราะว่าเขามีต้นทุนดีแล้วก็มีคนส่งเสริมดีแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางคนก็จบปวสไปก็ไปต่อบางคนก็ไปทำงานก่อนแต่ว่าแต่ละงานไม่ค่อยขาด
ค่ะ
ผมว่าไม่ต่ำกว่า 60% ที่ได้งานทำเลยนะครับถ้าไม่เลือกงาน
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าที่นี่เป็นของรัฐบาลมันอยู่กับ กรมอาชีวะใช่ไหมคะ
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษานะครับ
อ๋อสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาใช่ไหมคะก็เรียกได้ว่าเป็นของรัฐบาลนะคะเรียกว่าคุณภาพแน่นเลยนะคะแล้วก็ค่าเทอมไม่แพงใช่ไหมคะอาจารย์
ค่าเทอมไม่แพงครับเพราะว่ามีเงินหนุนจากรัฐบาลช่วยอยู่สำหรับปวช ส่วนปวสเราเก็บปกติไปประมาณไม่เกินหมื่นกว่าบาทสำหรับหนึ่งภาคเรียนนะฮะ
ค่ะ
ส่วนปวชก็เก็บค่าเสริมนิดหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่รัฐบาลจะหนุนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจมาเรียนที่นี่แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะจริงๆปิ๊งปิ๊งชอบคำว่าคุณครูมากกว่าเพราะอย่างที่บอกไปตอนแรกเลยว่าคุณครูมาจากคำว่าครุที่แปลว่าหนักนะคะเพราะคุณครูนี่ต้องจิตใจหนักแน่นต้องทำงานหนักมากๆขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะขอบคุณค่ะ ผู้ชมคะและในตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจารย์หรือว่าคุณครูสาวสวยของวิทยาลัยพาณิชยการอินทราชัยนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยมาเมาส์กันว่าอาจารย์เนี่ยรับผิดชอบหน้าที่อะไรและเด็กๆที่เนี่ยดื้อไหมหรือว่า โรงเรียนนี้เนี่ยต้องมีการสอบเข้ายังไงบ้างอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตให้อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะครูชื่อจากาลยาศรีเครือแก้วนะคะ สอนอยู่แผนกเลขานุการค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะแล้วแผนกเลขานุการเนี่ยต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง ได้ข่าวว่าที่นี่มีหลายคณะก็ต้อง
ค่ะ
แบ่งกันไปใช่ไหมคะเลขานุการนี่รับผิดชอบอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานของแผนกเรานะคะ ก็จะดูแลเรื่องเด็กแล้วก็จะสอนเรื่องคอมพิวเตอร์เป็นหลักนะคะ เดี๋ยวนี้การติดต่อสื่อสารหรือการจัดทำหนังสือต่างๆจะผ่านระบบคอมพิวเตอร์หมดเลยค่ะทำให้สะดวกสบายขึ้นค่ะ
ค่ะ เรียกได้ว่าเด็กที่นี่เนี่ย พร้อมจะทำงานทุกเมื่อเลยเพราะว่าทุกวันนี้ต้องใช้คอมห่มดและที่นี่ก็เรียนเป็นระบบคอมหมดใช่ไหมคะ
ใช ค่ะ
และเลขานุการเนี่ยอยากรู้ว่าเนี่ยต้องสวยเหมือนอาจารย์ไหมคะ
<laughs> ไม่จำเป็นค่ะ เด็กที่คนคนไหนก็สามารถจะเรียนได้ค่ะ เรามาฝึกปรือทีหลังได้นะคะ สายวิชาชีพจบแล้วมีงานทำค่ะ
ค่ะ แล้วอยากจะรู้ว่าเด็กๆเนี่ยที่เขาดูรายการนี้แล้วแบบผู้ปกครองอยากจะให้มาเรียนที่นี่เพราะว่าที่นี่เป็นรัฐบาลค่าเทอมไม่ได้แพงมาก ก็อยากจะรู้ว่าจะเข้ายังไงคะอาจารย์
ค่ะของเราก็จะรับสมัครตามรอบปกตินะคะ เด็กที่นี่จะเรียนฟรีระดับปวชนะคะ เรียนฟรีทุกระบบค่ะ แล้วก็ปวสก็จะเสียตังค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะคะ สามารถที่เรียนที่นี่จบแล้วมีคุณภาพทุกคนค่ะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าปวชเรียนฟรีเลยใช่ไหมคะเพราะได้ทุน
ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนจากรัฐบาลมา
นโยบาย 15 ปีค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ที่ดูแล้วตาโตนะคะ อย่าตาโตเฉยๆนะคะอยากจะเข้าเว็บไซต์มาดูเว็บไซต์อะไรคะอาจารย์
ค่ะของเรา www.intrachai.ac.th นะคะค่ะสามารถเข้าได้เลยค่ะ จะมีระบบติดต่อสื่อสารผ่านอีเมลซักถามได้ทุกปัญหานะคะ จะมีการตอบตลอดค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะแล้วอย่างนี้เนี่ยสาวๆสวยๆหรือเด็กนักเรียนที่มาเรียนเลขานุการเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมีคนมาจองตัวเลยไหมคะอาจารย์
ค่ะส่วนใหญ่เด็กของเราจบปวสนะคะ ก็จะไปประกอบอาชีพเป็นเลขานุการ เป็นผู้ช่วยเลขานุการก่อน แล้วก็จะก้าวไปสู่เลขานุการผู้บริหารค่ะ
ค่ะ บอกผ่านรายการเลยนะคะ ตรงนี้ว่าท่านผู้ประกอบการด้านไหนต้องการเลขานุการนะคะ ก็มาจองได้เลยนะคะ ที่วิทยาลัยนี้ และสำหรับนักเรียนหรือนักศึกษาหรือผู้ปกครองท่านใดนะคะ อยากจะให้ลูกๆเนี่ยเป็นเลขานุการสาวสวยนะคะ เรียกได้ว่าก็เข้าเว็บไซต์มาเลยนะคะ มาสมัครเรียน เพราะว่าปวชที่นี่เรียนฟรีนะคะ ปวสก็จ่ายนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นของรัฐบาลค่ะ และสุดท้ายนี้และคำถามสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์ เด็กๆดื้อไหมคะ
อ๋อเด็กๆที่นี่ไม่ดื้อเลยค่ะ อยู่ในระเบียบนะคะ ก็จะกลับมาตรงเวลาค่ะ ทุกคนเรียบร้อยค่ะ น่ารักค่ะ
เพราะว่าคุณครูสวยและคุณครูเป็นแบบอย่างที่ดีนั่นเองนะคะสำหรับผู้ปกครองคนไหนนะคะ ที่กำลังหาที่เรียนให้บุตรหลานอยู่นะคะ ก็ลองดูที่วิทยาลัยแห่งนี้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ปิ๊งปิ๊งชวนเมาก็พาคุณผู้ชมมาพบกับสาระความรู้ทางด้านเกี่ยวกับการศึกษานะคะ เกี่ยวกับการศึกษาด้านอาชีวศึกษานะคะ คุณผู้ชมที่ดูรายการนี้ก็ลองเอาไปคิดดูเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะสำหรับเลือกให้ลูกหลานของคุณได้มาเรียนที่นี่ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้นะคะของปิ๊งปิ๊งชวนเมานะคะ จะพากันมาเมากับพรีเซนเตอร์หนุ่มหล่อของวิทยาลัยพาณิชยการอินทราชัยนะคะ หนุ่มคนนี้เรียกได้ว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าเจอกันทุกอาทิตย์นะคะ ที่สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพและสอนการแสดงบางกอกรามานะคะ คนนี้เป็นมิสบางกอกรามาปี 13 <laughs> ก็เลยได้เป็นอาจารย์นะคะ วันนี้ขอมาเมาส์กับน้องเขานะคะ ให้น้องคนแนะนำตัวนิดนึง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ให้แนะนำตัวนิดนึงนะคะ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อโลตัสนันทวัฒน์หลวงยศครับ
ค่ะ อาจจะถามว่ามาเป็นพรีเซนเตอร์ที่โรงเรียนนี้ได้ไงคะ
พอดีช่วงการสมัครอะครับ เราได้ไปสมัครที่ห้องประชุมอินทราชัยครับ แล้วก็อาจารย์ที่รับสมัครเขาแบบเนี่ย อาจจะรับให้เป็นพรีเซนเตอร์ของวิทยาลัยครับผม
ค่ะ คือจริงๆแล้วไม่อ่านนะคะ รับน้องเป็นพรีเซนเตอร์เลย และตอนนี้ก็เป็นพรีเซนเตอร์แล้วนะคะ คือจะถามว่าน้องรู้จักโรงเรียนนี้ได้ยังไง ขอเรียกโรงเรียนแล้วกันนะคะ
ก็ผู้ปกครองผมอะครับแบบ รู้จักของวิทยาลัยเนี่ยครับ
ค่ะ
แล้วก็ สมัครทางอินเทอร์เน็ตนะครับ
ค่ะ ก็คือสมัครทางอินเทอร์เน็ต ก็ได้ สมัครที่วิทยาลัยเลยก็ได้ใช่ไหมลูก คือแต่ถ้ามาสมัครที่วิทยาลัยเนี่ยเปอร์เซ็นต์การจะได้เป็นพรีเซนเตอร์จะสูงมากนะคะ เพราะว่าน้องโลตัสเนี่ยมาสมัครที่วิทยาลัยนะคะ แล้วก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์หนุ่มหล่อเลย เรียกได้ว่าโชคดีมากๆ ไม่ใช่โชคดีอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าต้องหน้าตาดีด้วยค่ะ จะถามว่าตอนนี้น้องเข้ามาเรียนคณะอะไรเอ่ย
เรียนคณะคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ Mini English Program ครับ
อ๋อ Mini English Program ทักทายคุณผู้ชมเป็นภาษาอังกฤษนิดนึง <laughs> Good morning ladies and gentlemen <laughs> โอเคค่ะ และในวันนี้นะคะ ก็สัมภาษณ์กันแบบหอมปากหอมคอไปแล้วนะคะสำหรับน้องโลตัสนะคะพรีเซนเตอร์ของวิทยาลัยพาณิชยการอินทราชัยนะคะ ใครหลาย ๆ คนที่อยากจะมาเป็นพรีเซนเตอร์แบบนี้นะคะ หรือว่าอยากจะมาเรียนที่นี่ก็ลองเข้ามาสมัครกันดูนะคะ แล้ววันนี้นะคะปิ๊งปิ๊งชวนเมาก็พาคุณผู้ชมมารับสาระความรู้เกี่ยวกับการเรียนอาชีวศึกษาค่ะ ส่วนช่วงหน้าแล้วก็เทปหน้าเนี่ยจะเป็นยังไง อย่าลืมติดตามชมนะคะ คุณผู้ชมคะและในตอนนี้นะคะ ก็อยู่ในห้องเรียนของเด็กๆ EP นะคะ ใช่ไหมเอ่ยค่ะ และตอนนี้นะคะก็อยู่กับคุณครูฟิลิปปินส์นะคะเดี๋ยวจะขอ interview คุณครูหน่อยนะคะ Good afternoon. My name is Rapat Eknithiset. You can call me Pink or Easy Rapat. It's easy for you. <laughs> Can I have your name, please?
Oh, my name is Ivan.
Ivan.
Yes, Ivan.
Ivan, right?
Yes.
Ah, okay. So where are you from?
I'm from the Philippines.
ก็คืออาจารย์บอกว่าอาจารย์มาจากฟิลิปปินส์นะคะ แล้วก็ What are you teaching?
I'm teaching accounting and computer here in Intrachai.
อ๋อ อาจารย์สอนบัญชีนะคะ แล้วก็คอมพิวเตอร์นะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในห้องคอมพิวเตอร์ computer room นะคะ One last question.
Okay.
<laughs> How long have you been here?
In teaching, you mean? In teaching.
Yes, teaching in this school, I mean.
I've been, I think it's 1 to 2 months. 1 to 2 months.
อ๋
I started teaching last May.
อ last May.
Yes.
โอเค อาจารย์อยู่ที่นี่ปีกับอีกประมาณ 2 เดือนนะคะ I don't know if it's rude or not, but I would like to have your age. Is it okay? <laughs> Is it okay if it's not? I won't ask.
Okay. I'm 25.
25.
Yes.
Wow, very good. <laughs> จะบอกว่าคุณครูอายุ 25 นะคะ เรียกได้ว่า good performance นะคะ การศึกษาดีภาษาอังกฤษดีนะคะ ถ้าใครสนใจที่จะมาเรียน EP หรือว่า English Program ที่นี่นะคะ คือจริงๆ แล้วก็ไม่เชิงว่าเป็น pure 100%นะคะ คือ actually how I mean how many hour for EP program? I mean for English study English, I mean for
For the whole week or
Yeah, for the whole week, how many hours for English program?
I teach 20 hours, 20 for the whole week.
20 hour.
Yeah, 20 hours.
อ๋อ คือทั้งสัปดาห์เนี่ยอาจารย์จะสอน 20 ชั่วโมงนะคะ เรียกได้ว่าที่อาจารย์อีกคนหนึ่งอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะ ให้สัมภาษณ์มาแล้วว่าเออจริง ๆ EP เนี่ยเขาไม่ได้เรียน 100%เด็กๆ หลาย ๆ คนไม่ต้องกลัวนะคะ คือนโยบายเนี่ยเพื่อที่จะให้เด็กๆ รู้ภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะก้าวเข้าสู่ AEC เท่านั้นเองนะคะ และในวันนี้นะคะก็ได้สัมภาษณ์กันไปแล้วนะคะ กับอาจารย์สุดหล่อคนนี้อาจารย์มาจากฟิลิปปินส์ Thank you very much.
Yep.
<laughs> ค่ะ และตอนนี้นะคะก็จะสัมภาษณ์น้องโลตัสไปแล้วอ่ะถามอีกคำหนึ่งรู้สึกยังไงได้มาอยู่ในที่นี้แล้วก็ได้เริ่มเรียนไปแล้วบ้างหรือยังคะ
ได้เริ่มเรียนไปแล้วครับ เพราะว่าแบบอยู่นี่แบบเพื่อนๆทุกคนแบบต้อนรับดีครับ แล้วเป็นมิตรมากเลยครับ
อ่าค่ะถามเพื่อนๆคนอื่นบ้าง เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีนะครับ รู้สึกว่ามันอบอุ่นดีอะถึงแม้ว่าจะมีคนน้อยแต่ว่าก็รู้สึกว่ามันประทับใจดีมาก
อ๋อประทับใจใช่ไหมคะ คือตอบเหมือนนางสาวไทยมากเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวก็จะ happy นะคะ ถ้าใครอยากจะประทับใจนะคะ ก็มาเรียนที่นี่ได้นะคะ อ่ะ อีกสองคนลูก
ครับก็รู้สึกว่าครูที่นี่สอนดีมากครับ
รู้สึกยังไงบ้างได้มาเรียนที่นี่
แล้วก็เข้าใจง่ายมากครับแบบว่านักเรียนที่นี่น่ารักมากเลยครับ ครับผม
นักเรียนน่ารักและคุณครูน่ารักไหมคะ
น่ารักมากครับ
<laughs> อ่ะอีกคนนึงลูกเป็นยังไงบ้างคะมาเรียนที่นี่แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีครับ เพราะว่าที่นี่ก็อาจารย์แล้วก็หลาย ๆ ท่านนะครับ เป็นกันเองแล้วก็สอนให้เข้าใจครับ แล้วก็ยังเป็นช่วยเป็นที่ปรึกษาด้วยในเรื่องต่างๆ ครับ แล้วก็เพื่อนๆที่นี่ก็น่ารักทุกคนเลยครับ
โอเคค่ะ อีกสองคนนะคะอ้าวสาวสวยคนเดียวนะที่นี้นะคะ ได้มาเรียนที่นี่รู้สึกเป็นยังไงบ้างลูก
ก็หนูรู้สึกว่าตื่นเต้นและสบายใจมากค่ะ ที่ได้มาเรียนในโรงเรียนนี้อะค่ะ แล้ว
อาจารย์ดุไหมคะ
อาจารย์ดีมากเลยค่ะ ไม่ดุค่ะ
So cruel, right? <laughs> Just kidding. <laughs> Sorry. อีกคนนึงนะคะหนุ่มหล่อคนสุดท้ายของเรารู้สึกเป็นยังไงบ้างลูก
ก็สนุกครับก็
สนุกแล้วก็เขินใช่ไหมคะ
ครับ
Action louder than word, right? <laughs> Feeling shy. โอเคค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ขอน้องๆพูดเป็นคำเดียวกันนะคะ ปิ๊งปิ๊งชวนเมาพูดดังๆ แล้วก็ยกนิ้วโป้งนะคะหนึ่งสองสามปิ๊งปิ๊งชวนเมา Good afternoon, ladies and gentlemen, and now we are going to AEC. <laughs> พูดเล่นนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับน้องคนหนึ่งที่มาจาก Cambodia ใช่ไหมคะ กัมพูชานะคะ จะให้น้องเขา speak English นิดนึงนะคะ Can I have your name, please?
Yeah, my name Chamran Suk, and you can call my nickname Pig.
Pick.
Yeah.
Ah, pick, just like guitar pick, right?
No, the meaning of my Cambodia is like the diamond.
Oh, diamond. Oh, very good นะคะ diamond here. <laughs> I have big diamond here นะคะ <laughs> โอเคค่ะ แล้วน้องโลตัสนะคะอ่ะภาษาอังกฤษนิดนึงลูก
Good morning. My name is
Good afternoon ค่ะลูก
เล่นมุก
<laughs> อ่าโอเค
Good afternoon. I am Lotus. I from Nan, Thailand. Now I live in Bangkok.
โอเคนะคะอาจจะถามว่า Why do you choose this school? I mean, a part of other school in Thailand or in Cambodia?
Yeah, because I think the school has the subject that I want to learn it, especially it's a computer and English. Yeah.
Especially Philippines teacher, right?
Also has the teacher that's from Scotland too.
Scotland?
Yeah.
Where is he or she?
She takes the computer, English computer too. Yeah.
Oh, wow. Very good, very good. So, one last question. How old are you?
I'm 16 years old.
Just 16 years old. Are you studying in what grade?
I'm study at where? At Cambodia or this time?
I mean here.
I'm study at a mini computer program.
First year, right?
Yes, first year.
Freshie, right?
Yeah.
Ah, okay. Just like you, right? Freshie, right?
Fresh.
Ah, okay ค่ะ Then we gotta go and see you next week. คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้รับความรู้กันแบบเต็มอิ่มไปแล้วนะคะ กับวิทยาลัยพาณิชยการอินทราชัยนะคะ ปิ๊งปิ๊งก็เพิ่งทราบนะคะ ว่าวิทยาลัยแห่งนี้เป็นของรัฐบาลนะคะ เรียกได้ว่ามีทั้งหลักสูตรภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะ แล้วก็ได้ข่าวมาว่าเนี่ยแยกช่างไปแล้วนะคะ กับฝั่งพาณิชย์กันเรียบร้อยแล้ว และนี่ก็ย้ายมาจากประตูน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนรายละเอียดหรือ detail ถ้าใครสนใจยังไงก็ไปติดตามได้นะคะ ในเว็บไซต์ของวิทยาลัยพาณิชยการอินทราชัยค่ะ และในวันนี้นะคะ รายการปิ๊งปิ๊งชวนเมาก็พาคุณผู้ชมมาได้รับสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเรียนนะคะ และก็ได้สัมภาษณ์น้องโลตัสไปแล้วนะคะ ว่าน้องเขาได้เป็นพรีเซนเตอร์ของโรงเรียนแห่งนี้ แล้วก็ได้สัมภาษณ์ถึงประวัติของวิทยาลัยแห่งนี้กันไปแล้วค่ะ สำหรับสัปดาห์หน้านะคะ หรือว่าเทปหน้าเนี่ย เราจะไปสัมภาษณ์ใครหรือว่าเราจะไปเมาส์ใคร คุณผู้ชมอยากให้เราสัมภาษณ์ใครหรือว่าเมาส์ใคร คอมเมนต์มาข้างใต้นี้ได้เลยค่ะ และอย่าลืม subscribe นะคะ ปิ๊งปิ๊งทีวีค่ะ บ๊ายบายค่ะ